พี่นัทคะตอนนี้อายุเขา ได้ประมาณกี่วันแล้วคะ
หกสิบวันน่าจะได้แล้วครับตอนนี้ เพราะว่ารุ่นแรกมัน จะแก่แล้วครับรุ่นแรกของบางต้นที่มีอยู่อีกประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบวันครับน่าจะได้ตัดแล้ว
หนามดำโอฉีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่ถือว่ามาแรงเลยใช่ไหมคะช่วงนี้
ใช่ครับช่วงนี้มาแรงเลยครับลงก็รับซื้อโลสี่ร้อยแต่ผมถามเขาคนที่เขาอยู่ใกล้ลงถามว่าทำไมถึงรับซื้อแพง
ค่ะ
<laughs> เขาบอกว่าก็ผลผลิตมันมีน้อยถ้ามีเยอะมันก็คงจะลงมาบ้างครับ
ค่ะ ก็เริ่มแรกพี่นัท ไม่ได้ตั้งใจว่าจะปลูกไว้แบบเอาผลผลิตใช่ไหมคะหนามดำ
ไม่ครับปลูกไว้ล้อมดูสภาพที่ผมปลูกครับลองแพนกล้องมาดูนะปลูกไว้ในหลุมข้างล่างที่ที่ไม่ได้ยกโคกครับปลูกก็งามเนี่ยครับ
ค่ะ
ปลูกไว้กับพื้นราบต่ำๆนะครับน้ำฝนมาก็ถ้าน้ำเยอะหน่อยก็จะท่วมขังโคลนก็จะแฉะหน่อยนะครับ แต่มันก็ ทนดีครับมันไม่ตายเลยครับมันทนมาก
ก็ท่านไหนนะคะที่ปลูกพันธุ์หนามดำแล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะปีนี้อัปเดต กันได้นะคะที่ ใต้คลิปนี้นะคะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเนาะว่า ผลผลิตติดเยอะไหมรสชาติเป็นยังไงนะคะ
สวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้ก็จะต้อง มาขอโทษ เพื่อนๆนะครับหรือลูกค้านะครับที่ติดตามชมทุเรียนหนามดำของเรามาตลอดนะครับโทรมากันเยอะมากนะครับว่าอยากชิมลูกอยากชิมเนื้อนะครับขอซื้อสักคนละสองลูกครับผมบอกเลยครับปีนี้ผมเหลือทุเรียนอยู่ไม่ถึงห้าสิบลูกครับเดี๋ยวผมขอ ทำเป็นคลิป ผ่าที่ ที่ลูกสุกนะครับถ้ามันสุกที่ต้นก็จะผ่าที่ต้นให้ดูเลยนะครับแต่ถ้ามัน จำเป็นจะต้องตัดไปบ่มก่อนเนื่องด้วยหลายๆอย่างอาจจะมีขโมยขโมยอะไรพวกนี้นะครับอาจจะต้องตัดไปนะครับแล้วก็มาบ่มนะครับ ผ่าให้ดูนะครับทุเรียนหนามดำของผมนะครับอันนี้ก็ อยู่ระยะหกสิบวันนะครับ ลูกก็จะเริ่มโตแล้วนะครับเริ่มโตอันนี้เป็นรุ่นสองนะครับรุ่นแรกของผมไม่ติดเลยนะครับติดรุ่นสองแล้วก็รุ่นสามมีติดหลงมาอยู่ลูกเดียวครับอยู่ข้างโน้นลูกเท่ายังไม่เท่ากำปั้นนะครับอันนี้ก็มีอยู่แค่สิบสามลูกนะครับ ลูกตอนนี้ก็อยู่ประมาณตั้งแต่น่าจะโลครึ่งครับโลครึ่งถึงสองโลครึ่งนะครับโดยประมาณ บางลูกก็อาจจะสองโลไม่ถึงสองโลครึ่งนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ พันธุ์หนามดำนะครับ ผิวหนามเขาจะเขียวครับลูกเขาจะกลมนะครับปั้นทรงจะไม่ค่อยยากนะครับลูกจะกลมหมดเลยลักษณะของเขานะครับ ตูดเขานะครับจะเป็นดาวห้าแฉกนะครับตัวนี้นะครับเท่าที่เราปลูกมานะครับ ยังไม่เคยเจอลูกที่มี หนามเจาะหนอนเจาะนะครับหนอนเจาะลูกหนอนเจาะผลนะครับไม่ค่อยเจอลูกชิดกันเราก็ไม่ได้เอาไม้สอดไว้นะครับ แต่ว่าตอนเราฉีดพ่นยาเนี่ยเราก็พ่นให้ทั่วนะครับ
พี่นัทไม่ได้ผสมเกสรใช่ไหมคะ
ไม่ได้ผสมครับต้นปีนี้ทั้งสวนไม่ได้ผสมเกสรเลยครับไม่มีคนงานที่เป็นมีแต่คนใหม่
ค่ะ
เราก็เลย ตัดใจแล้วไม่ไม่ผสมละผสมก็คนไม่เป็นก็กลัวงานออกมาไม่ดีครับก็ไม่ได้ผสมเลยยาก็ห่างมากเลยนะครับลองน้องลองแพนกล้องไปฝั่งซ้ายมือที่ป่าที่พื้นสภาพสวนดิตอนนี้ผมไม่มีคนงานนะครับคนงานน้อยนะครับคนงานในสวนมีแค่หนึ่งคนนะครับกับการดูแลพื้นที่ยี่สิบไร่นะครับมีคนเดียวตอนนี้แค่รดน้ำอย่างเดียวนะครับยาก็ไม่ค่อยได้ฉีดนะครับหญ้าก็ปล่อยรกอย่างนี้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็ให้ลูกน้องจากอีกสวนหนึ่งมาตัดหญ้าให้นะครับก็ได้กันวันละหน่อยครับเพราะว่างานมันหลายอย่างช่วงนี้ร้อนจัดครับต้องเอางานน้ำก่อนครับเอาทุเรียนให้รอดก่อน ครับโยงก็ไม่ได้โยงเลยนะครับปีนี้ปล่อยอย่างเดียวเลยครับหนามดำนะครับเป็นพันธุ์ทุเรียนที่เลี้ยงง่ายนะครับ เป็นพันธุ์ทุเรียนที่เลี้ยงง่ายต้นค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เนื้อไม้ค่อนข้างแข็งนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวสั้นนะครับแค่หนึ่งร้อยวันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ เนื้อข้างในของเขานะครับจะเป็นลักษณะเนื้อสีส้มนะครับถ้าใครเคยดูคลิปที่ผมผ่าไปเมื่อปีที่แล้วนะครับที่เหลือหลุดรอดมาให้เราได้ผ่านะครับ เนื้อจะออกสีส้มส้มเยอะเนื้อจะเป็นครีมนะครับ เวลาสุกแล้วนะครับกลิ่นจะไม่ค่อยมีนะครับมีน้อยมาก หนึ่งลูกนะครับ ถ้าเราผ่าไปแล้วเรากินไม่หมดนะครับหรือเราทานไม่หมดเนี่ยเราเอา เนื้อนะครับไปใส่แพ็คพลาสติกนะครับแล้วไปใส่ตู้เย็นนะครับเอาออกมากินนี่เหมือนไอศครีมเลยจะสามารถเก็บเกี่ยวไว้ได้อีกเป็น ยี่สิบวันเลยนะครับ ใครที่ชอบทุเรียนที่เนื้อเหนียวเป็นครีมนะครับเนื้อเหนียวเนื้อละมุนนะครับไม่ชอบหวานจัดนะครับกินตัวนี้เลยตัวนี้จะออกหวานมันนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เขาหวาน มากกว่าหวานมันนะครับก่อนเก็บสักยี่สิบวันนะครับให้ใส่ปุ๋ยตัวท้ายสูงนะครับเช่นสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับแบบนี้แล้วก็ ก่อนเก็บนะครับอีกสักห้าวันนะครับก็งดการให้น้ำสักนิดนึงถอยน้ำลงนะครับเพื่อที่จะให้เขา มีความหวานเพิ่มขึ้นนะครับ
ที่สวนของพี่นัทเขาเริ่มติดผลผลิตตอนอายุกี่ปีนะคะ
ของผมเนี่ยติดตอนน่าจะ ต้นนี้ครับติดครั้งแรกเลยปีนี้ครั้งแรกครับสังเกตดูต้นนี้ก็อายุสี่ปีครับ ถ้ามีอีกต้นหนึ่งอยู่ทาง ไม่ใช่อีกต้นหนึ่งอีกสวนหนึ่งครับอันนั้นติดตั้งแต่สามปีครึ่ง เพราะว่าปีนี้ติดลูกมาเป็นปีที่สามทุเรียนอายุต้นนั้นหกปีครับต้นหกปีมีอยู่ประมาณ น่าจะห้า ห้าหกต้นนะครับติดลูกทุกต้นเหมือนกัน ซึ่งเขาจะปลูกก่อนรุ่นนี้ครับเราปลูกรุ่นนั้นไปก่อนแล้วรุ่นนี้เอามาปลูกทีหลัง ปีที่แล้วไม่ออกดอกเลยครับต้นนี้เพราะว่าเราตัดเอากิ่งแขนงในนะครับไปทำพันธุ์แล้วก็กิ่งแขนงด้านนอกนะครับเอาไปทำพันธุ์นะครับมันก็เลยไม่ออกผลผลิตนะครับปีแรกก็จะติด ได้ ยากหน่อยถ้าเราตัดกิ่งแขนงเข้าไปทำพันธุ์นะครับเพราะว่าเขาจะแตกใบอ่อนอยู่ไม่ค่อยหยุดเลย
ลูกเขาจะแบบ ทรงแบบกลมๆเนาะพี่นัท
ครับลูกกลมๆน่ารักครับเดี๋ยวดู ปีนี้นะครับผมจะใส่ปุ๋ย ตัวท้ายสูงหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะเบ่งไหม ตอนนี้ก็ ผมยังไม่ได้ใส่ตัวท้ายสูงนะครับ รอบที่แล้ว เห็น ใบมันโทรมนะครับใบมันค่อนข้างไม่สดนะครับผมอยากให้ใบมันสดหน่อยผมเลยใส่สิบห้าไปนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะใส่ หน้าหลังหน้ากับหลังสูงนะครับ จะใส่ สิบห้า ห้ายี่ห้า หรือไม่ก็สิบห้ายี่สิบนะครับ ต้องดูว่ามันเหลือปุ๋ยตัวไหนนะครับเพราะว่ามัน มีไม่เยอะครับก็ไม่ต้องไม่ต้องซื้อปุ๋ยใหม่ และเดี๋ยวเอาไว้มาผ่าให้ เพื่อนๆหรือผู้ติดตามนะครับลองชมมาชมดูนะครับส่วนใครจะเป็นตัวแทนมาชิมนะครับเดี๋ยวใครมาตรงจังหวะวันนั้นก็ มาชิมดูนะครับ
พี่นัทคะตอนนี้อายุเขา ได้ประมาณกี่วันแล้วคะ
หกสิบวันน่าจะได้แล้วครับตอนนี้ เพราะว่ารุ่นแรกมัน จะแก่แล้วครับรุ่นแรกของบางต้นที่มีอยู่อีกประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบวันครับน่าจะได้ตัดแล้ว
หนามดำโอฉีนะคะก็เป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่ถือว่ามาแรงเลยใช่ไหมคะช่วงนี้
ใช่ครับช่วงนี้มาแรงเลยครับลงก็รับซื้อโลสี่ร้อยแต่ผมถามเขาคนที่เขาอยู่ใกล้ลงเขาถามว่าทำไมถึงรับซื้อแพง
ค่ะ
<laughs> เขาบอกว่าก็ผลผลิตมันมีน้อยถ้ามีเยอะมันก็คงจะลงมาบ้างครับ
ค่ะ
ตอนนี้มูซันคิงก็ยังอยู่สามร้อยอยู่เลย แต่หมอนทองตอนนี้เหลือ ร้อย ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปด
ทางจังหวัดจันทบุรีตอนนี้ก็เริ่มได้เก็บเกี่ยวได้
ครับเขาเก็บเกี่ยวมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ
ขายแล้ว ค่ะ
ครับผม
ใครอยากทานก็ต้องลองไปที่แถวจังหวัดจันทบุรีดูนะคะ
ครับที่จันทร์เขาจะมีเยอะครับเขาปลูกคนหนึ่งเป็นร้อยร้อยต้นบางคนเป็นพันๆต้นนะครับแต่เท่าที่ให้ผลผลิตแล้วน่าจะแต่ละแปลงอาจจะยังมีประมาณหลักร้อยอยู่นะครับ
ค่ะ
ยังไม่มีใครปลูกที่ให้ผลผลิตแล้วเยอะๆนะครับ ซึ่งคาดว่าอนาคตนะครับอีกประมาณสามปีนะครับ ลูกก็น่าจะเริ่มติดกันเยอะครับตัวนี้เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับลงตู้ไปต่างประเทศนะครับก็จะทำให้ มีรายได้ดี ขึ้นนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายแล้วก็ติดผลง่ายนะครับราคาก็ค่อนข้างดีนะครับ
ตัวนี้ก็จะทนพวกโรคต่างๆด้วยใช่ไหมคะพี่นัท
ครับเท่าที่ปลูกมาครับก็ฉีดยาเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้นจะสวยกว่ากิ่งใบอะไรก็จะสวยกว่า ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นฉีดห่างๆนะครับ ยี่สิบวันฉีดครั้งแบบ หนำดำนะครับหรือสิบห้าวันฉีดครั้งเนี่ยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ฉีดยาบ่อยนะครับก็จะเฮี้ยนไปเลย มีทั้งเพี้ยไฟเพี้ยจักจั่นเพี้ยไก่แจ้ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันครับแต่มีความรู้สึกว่ามันแข็งแรงครับกินไปมันก็แตกมาใหม่ได้มันไม่ค่อยเป็นไม้กวาดเท่าไหร่นะเท่าที่ ต้นเท่าที่เราเลี้ยงมานะครับ
ภาคอีสานก็อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเนาะ
ครับ
ที่เขาเอาไปปลูก ตอนนี้ก็ติดดอกแล้วใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ อืมถ้าผมจำไม่ผิดวันนั้นผมไปน่าจะมีติดดอก
ค่ะ
บ้างนะครับเพราะว่าเป็นทุเรียนสาวน่าจะรุ่นน้องผมด้วยมั้งน่าจะสามปีครึ่ง ของเขาน่าจะหลัง เพราะดูจากต้นนั้นยังสาวๆแล้วก็รุ่นใหม่ครับปลูกไปประมาณสักห้าหกร้อยต้นนะครับ ก็ยังเพิ่งอายุหนึ่งปีนะครับไม่โตเท่าไหร่
ถ้าเทียบกับหมอนทอง ในช่วงนี้ จากที่ลูกค้าโทรหาพี่นัทส่วนมากจะถามหาพันธุ์ไหนมากกว่ากันคะ
ตอนนี้ก็หลายๆคนก็สนใจมาพันหนามดำนะแต่ก็
ค่ะ
มีเจ้าที่ซื้อบ้างร้อยต้นสองร้อยต้นนะครับก็มีพอสมควรนะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเจ้าละสิบต้นยี่สิบต้นสามสิบต้นนะครับเหมือนกับว่าเอาไปทดลองดูก่อนว่าจะเหมาะกับพื้นที่ของเขาไหมนะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ส่วนเจ้าที่หลัก ห้าร้อยต้นแปดร้อยต้นพันต้นนะครับ ไซส์แปลงใหญ่ขนาดนี้ยังมีน้อยครับยังไม่ค่อยมีนะครับ ใครจะเป็นคนที่โชคดี <laughs> ปลูกก่อนนะครับปลูกก่อนรวยก่อนนะครับ คงจะไม่ปลูกก่อนจริงก่อนนะครับ เพราะว่าเหมือน หลายๆตัวนะครับเราปลูกก่อนราคาก็จะดีนะครับแต่ถ้าเราไปปลูก เยอะเขามีเยอะแล้วเราไปปลูกที่หลังเขาครับตลาดวายมันก็ได้น้อยนะครับ แต่ตัวทุเรียนหนามดำนี่ครับเพราะว่าเป็น คน เหมือนกับหลักๆนะครับคนเราก็ ส่วนมากนะครับที่ปลูกก็หวังส่งไปจีนนะครับเพราะว่า คนจีนก็บริโภคตัวนี้กัน เยอะทั้งมูซันคิงแล้วก็หนามดำนะครับ เราก็หวังว่าตัวนี้จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับให้กับ เกษตรกรบ้านเรานะครับเพื่อที่จะได้มีผลผลิตพันธุ์ที่ ดีขึ้นดกขึ้นนะครับแล้วก็ส่งขายไป เมื่อได้ราคามากขึ้นราคาแพงนะครับก็จะมี ส่วนต่างนะครับหรือกำไรนะครับมากขึ้น ก็เอามาไว้เป็นการบำรุงสวนดูแลสวนหรือขยายสวนของแต่ละท่านต่อไปส่วนตัวผมเองนะครับที่มันมีไม่มากครับที่มันมีแค่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบไร่ผมก็ปลูกหมอนไปจะเต็มหมดแล้ว แล้วส่วนอื่นๆก็มีอีกแปลงละสามไร่ห้าไร่นะครับซึ่งปลูกแล้วมัน ค่อนข้างที่จะดูแลยากเพราะมันอยู่คนละจุดนะครับห่างกันห้าโลสิบโลมันไม่เป็นแปลงเดียวกันนะครับก็ด้วยกำลังที่มีนะครับแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วครับเพราะว่า มันเยอะเกินกำลังครับบางทีเราทำ
ค่ะ
ถ้างานมันมากเกินตัวหรือมันเกินความสามารถของเรานะครับ ผลผลิตมันจะได้มันก็จะได้แบบแค่ผมนะครับ ปกติต้นนี้นะครับถ้ามืออาชีพเขาทำกันน่าจะมีระดับสี่สิบนะครับ ของผมเหลืออยู่สิบสี่ครับสี่สิบ <laughs> คนอื่นสี่สิบของผมเหลือสิบสี่ลูกครับปีแรก เหลืออยู่แค่นี้เอง
พี่นัทคะถ้าเทียบกับ พันธุ์มูซันคิงนี่ ความแบบทนทานดูแลง่ายนี่แล้ว
ผมว่าตัวนี้จะติดลูกได้ง่ายกว่ามูซันคิงครับมูซันคิงผมเลี้ยงมายังไม่มีต้นไหนติดถึงยี่สิบลูกสักต้นเลยครับ
ค่ะ
มีแค่สิบสอง สิบสาม แล้วก็ แตกใบอ่อนหลุดก็มีร่วงก็มีครับ ต้องค่อนข้างที่จะ ควบคุมเรื่องน้ำให้ดีครับมูซันคิงเขาเป็นพันธุ์ที่เหมือนจะโตง่ายแข็งแรงโตง่ายตอบสนองต่อน้ำต่อปุ๋ยเร็ว ถ้าเราให้เยอะเขาก็แตกใบอ่อนนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญเลยครับแต่เนื้อเขากินอร่อยมูซันคิง
ค่ะ
ครับ
การเก็บเกี่ยวก็ได้ตัดเร็วกว่าพวกหมอนทองใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ร้อยวันอยู่ในเกณฑ์ร้อยวันเหมือนกัน
ค่ะ
ขึ้นอยู่ว่าจะตัด แก่ขนาดไหน
ก็ปีที่แล้วนะคะเราก็ มาผ่าต้นที่สุกคาต้นเนาะ
ครับปีที่แล้วได้ผ่าหมอนผ่าหนามดำสุกคาต้นแล้วก็ผ่ามูซันคิงที่ตัดบ่มหนึ่งลูกครับ
ค่ะ เนื้อเขาจะสีส้มนะคะ
สีจะเข้มกว่ามูซันคิงนะครับมูซันคิงจะอ่อนกว่า
ค่ะ หวานละมุนนะคะอร่อยนะคะอีกหนึ่งพันเลยนะคะที่อยากจะแนะนำให้ ลองปลูกไว้ทานดูก่อนก็ได้นะคะสักคนละ สองสามต้นเนาะ
ครับปลูกมัน คือ หลายคนมือใหม่นะบอกว่าปลูกหมอนทอง ตายมาเยอะ เพราะว่าด้วยความที่หนึ่งอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับทุเรียน ว่าความแข็งแรงของมันมันต่างกันแค่ไหนไอ้แข็งแรงมากกับแข็งแรงน้อยมันอาจจะต่างกันแค่อยู่ประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันไม่ได้แข็งแรงต่างกันมากว่าหมอนทองตายง่ายแล้วไอ้นี่จะตายไม่ได้นะครับก็ตายได้เหมือนกันนะครับถ้าเราไปปลูกผิดวิธีเช่นปลูกลึกเกินไปปลูกสูงเกินไปหรือรดน้ำมากเกินไปอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งนะครับขาดน้ำก็เป็น อีกเหตุด้วยเหมือนกันแล้วก็ช่วงระยะเวลาการปลูกนะครับหน้าแล้งหน้าร้อนนะครับช่วงนี้ซึ่งร้อนจัดมากนะครับก็ควรจะมีการพรางแสงร่วมด้วยนะครับโดยเฉพาะท่านที่ปลูกต้นเล็กๆนะครับเจ็ดสิบเซนแปดสิบเซนนะครับพวกนี้ก็ร้อนจัดก็อาจจะพรางแสงหน่อยแต่ถ้าฝนลงมาแล้วนะครับสัก สามสี่ ครั้ง อุณหภูมิเริ่มลดลงนะครับเริ่มมีความเย็นลงนะครับไม่ร้อนจัดตอนนั้นก็ไม่ต้องพรางแสงก็ได้นะครับผม
ปีนี้ก็ติดไม่เยอะนะคะถ้าใครอยากชิมก็ มาถูกที่แบบช่วงจังหวะนะคะก็อาจจะได้ชิมใช่ไหมคะพี่นัท
ครับถ้ามันตรงจังหวะมันสุกคาต้นเดี๋ยวผมผ่าให้ชิมเลยถ้าใครมา
ค่ะ
ครับขอให้มันตรงนะ แต่ ปีนี้ น่าจะไม่หาย <laughs> น่าจะอยู่นะครับ
<laughs>
น่าจะอยู่ครับเพราะว่าทำรั้วแล้วแล้วก็มีคนเฝ้ามีอะไรนะก็น่าจะไม่หาย
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีมันอยู่ติดถนนนะครับ มันอยู่ใกล้คนขี่รถผ่านไปมาเขาก็จะมองเห็นนะครับ
ปีที่แล้วขโมย <laughs> โดนขโมยนะคะ
ครับ
ก็เริ่มแรกพี่นัท ไม่ได้ตั้งใจว่าจะปลูกไว้แบบเอาผลผลิตใช่ไหมคะหนามดำ
ไม่ครับปลูกไว้ล้อมดูสภาพที่ผมปลูกครับ
ค่ะ
ลองแพนกล้องมาดูนะปลูกไว้ในหลุมข้างล่างที่ที่ไม่ได้ยกโคกครับปลูกมันก็งามเนี่ยครับ ปลูกไว้กับพื้นราบต่ำๆนะครับ น้ำฝนมาก็ถ้าน้ำเยอะหน่อยก็จะท่วมขังโคลนก็จะแฉะหน่อยนะครับ แต่มันก็ ทนดีครับ มันไม่ตายเลยครับ มันทนมาก
เรื่องแบบ โรคแมลงหรือว่าโรคที่แบบ มีแบบโดนเจาะเนื้อไม้อะไรอย่างนี้เจอบ่อยไหมคะเจอเยอะไหมคะในหนามดำ
ถ้าเป็นหนามดำผมก็ยังไม่เห็นนะต้นที่มีเท่าที่ปลูกไว้นะครับ เจาะลำต้นหรือต้นเป็นแผลอะไรเนี่ย รักแร้เน่าต้นแตกก็จะไม่ค่อยเจอนะครับแต่หมอนเนี่ยผมเจอบ่อยเลยปีนี้
ค่ะ
เพราะว่าปีนี้ผมอ่อนยาเชื้อรามากเลย ครับ เนี่ยกิ่งที่เราตัดแห้งไปแล้วนะครับ มันเอาออกมามันก็ออกไปเนี่ยไม่มี ที่ต้องระวังก็มีมอดนะครับ
ปีนี้หมอนหมอนทองก็โดนแบบมอดเจาะเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ปีนี้โดนมอดเจาะเยอะเลย
ก็ท่านไหนนะคะที่ปลูกพันธุ์หนามดำแล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะปีนี้อัปเดต กันได้นะคะที่ ใต้คลิปนี้นะคะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเนาะว่า ผลผลิตติดเยอะไหมรสชาติเป็นยังไงนะคะ
ครับ ผมลองถามหลายๆเจ้านะครับ จากทางตราด ทางจันทบุรีทางสอยดาว ของเขาว่ารสชาติของเขาก็ดีนะครับ
ค่ะ
รสชาตินี่ถือว่าผ่านเลยครับ ไม่ ไม่เก๊ครับ เป็นทุเรียนพันธุ์ที่ใช้ได้ การติดผล ติดผลผลิตก็ทางนู้นยิ่งจะติดดกกว่าของผมอีกครับ เพราะว่าเขาทำเป็นมืออาชีพเลย ส่วนของผมนี่ก็ ติดลูกครั้งแรกต้นนี้ก็ได้แค่นี้ครับ
ค่ะ
ส่วน เนื้อต้นนี้จะเป็นยังไงจะสวยเหมือนปีที่แล้วของต้นอื่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็ ถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับ น่าจะประมาณสามสิบวันนะครับ จากนี้ไปนะครับ ก็อยู่ประมาณสักวันที่ยี่สิบ ถึงยี่สิบห้าเดือนพฤษภานะครับ ถ้าเกิดว่ามีสุกคาต้นยังไงก็เดี๋ยวพาให้ชมครับ
ถ้าลูกโตขนาดนี้ก็คือไม่ร่วงไม่หล่นแล้วใช่ไหมคะพี่นัท
น่าจะไม่ร่วงไม่หล่นแล้วครับ เพราะว่าถ้าหล่นอีกก็ไม่ไหวแล้วใบเต็มขนาดนี้ครับผม
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับผมงั้นคลิปนี้ก็ขอ จบ การ พาชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้